สนับสนุนโดย Try Plus กลับเข้าสู่ห้องข่าวบันเทิงกับการบุกกองถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่พ่อบ้านใจกล้า เมื่อช่วงที่แล้วเมาส์กันแบบกลุ่มกันไปแล้ว แต่ความแซ่บในกองถ่ายยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ช่วงนี้เราจะให้นักแสดงเมาส์กันแบบลับหลัง เพื่อความแซ่บแบบไม่ต้องไว้หน้ากันเลยทีเดียว ซึ่งระหว่างที่พี่ก้องสหรัฐเข้าฉากอยู่ เราเลยคว้าตัวนางเอกพี่เจนนิเฟอร์คิมมาแอบเมาส์พระเอกกันหน่อยค่ะ
พี่คิมครับ อย่าให้พี่คิมครับ เผาพ่อบ้านหน่อยครับผม เชิญครับ
โอ้โห จริงๆแล้วพี่เป้น่าจะเลือกตัวละครผู้ชายพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าไม่นับกล้องเนี่ยที่เหลือนี่เลือกจากอะไรที่ลึกกว่านิสัยอะค่ะ
ฮะ
ทุกคนจะชอบพูดนอกบท
ฮะ
แล้วพวกเราก็จะหัวเราะกัน
ใช่
แล้วพี่เป้ก็จะปล่อยให้พวกเราพูดจาแบบนั้น
ฮะ
ถ้าสังเกตให้ดีๆนะเวลาไปดูแล้วถ้าเขาไม่ตัดทิ้งหรืออะไรคุณจะสังเกตเห็นแววตาพวกนี้มันอำกันเอง
ครับ
บางเรื่องมันก็พูดจริงนะ
อืม
มันเอาเรื่องจริงมาคุยกันอยู่ในนั้นเลยมันก็อำกันแบบแล้วบอกเอ้าเล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะฮะ ฮะ
อ่ะอำกันอย่างนี้เลยอำกล้องอำแล้วกล้องอำคนอื่นแต่ส่วนใหญ่เด็กพวกนี้มันจะพากล้องลงเหวลงห้วยกันไป
ครับ อ่าพี่ว่านเป็นไงมั่งพี่คิมพี่ว่าน ว่านธนกฤษ
ถ้าดูว่าดูรูปลักษณ์จากรูปลักษณ์เนี่ยดูเป็นเพลย์บอยแล้วนะ
ครับ
แย่กว่านั้นอีกเพียงแต่มือไม้มันยังไม่ถึงเนื้อถึงตัวแค่นั้นเองแต่คำพูดเนี่ยจ้วงล้วงไปถึงไหน
ฮะ ครับ อ่าใช่
เป็นคนแบบนั้น
ครับ
แล้วจะพูดจะครับมันทรงนี้นะครับ
อ่า
คำพูดเหมือนกับจะตัดตอนเนาะแต่ว่า
ฮะ
เรื่องมันเลยเถิดไปถึงนั้นแล้วเป็นผู้ชายที่ลวนลามผู้หญิงด้วยคำพูด
ครับผม คำพูดซึ่งต่างกับผมใช่ไหมครับพี่คิมครับ
ตัวดี
ฮะ
ถ้าเป็นเด็กที่แบบว่า คือ เราเรียกว่าเด็กพวกนี้เชื้อชั่วไม่ยอมตายนะคะมันจะค่อยๆโต
เลอเชื่อชั่วไม่ยอมตายเลยเหรอ
มันจะค่อยๆโตเวลามันรวมกันแล้วเวลามันอ่านบทปั๊บอะแล้วบทมันแตกไปได้ในส่วนที่เป็นพวกมันมันจะโอ้ยถดตรงถดตรงถดตรง
อ่ะ อ่า ช่วยเมาส์พี่ก้องหน่อยพี่คิม
ก้องเป็นคนตลกมากอะเป็นคนแบบว่า
ฮะ
เราก็ไม่คิดว่าก้องจะเป็นคน เขาเป็นคนเป็นผู้ชายที่เป็นธรรมชาติ
จริงๆเขาเป็นคนตลกไหมพี่คิม
มาก
ฮะ
ขี้ล้อขี้แบบขี้แกล้งแต่ว่าไม่ค่อยทำให้คนข้างนอกเห็น
ครับ เพราะว่าผมเนี่ยคนเพิ่งมาเจอพี่ก้องก็นึกว่าพี่ก้องแบบเป็นคนเงียบๆเหรอ
โอ้ยตัวดีเลยอ่ะ อย่าปล่อยให้แกล้งนะแกล้งอยู่นั่น
ฮะ
เวลาแบบว่าบทแบบบทอยู่บนเตียง
ครับ
เล่นกันเนี่ย
อ่า
นางก็เล่นทะลึ่งเหมือนเด็กผู้ชายทะลึ่งทะลึ่งนะนางก็เล่นนะ
เหรอ เขาแอบทำอะไรพี่คิมบ้าง
ก็ไม่ทำอะไรแต่ว่าแบบเป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวถ้ากับคนสนิทนะถ้ากล้องถ้ากล้องสนิทแล้วกล้อง
อ่า ฮะ
จะไม่ถือเนื้อถือตัวด้วยความที่เขาคงคิดว่าเราไม่คิดอะไรอ่ะ
อ่าแล้วจริงๆคิดไหม
คิด
เหรอ
ตลอดแล้วทำแบบแมนแมนนะแมนแมนนะจับก็จับแมนแมนแต่มีคลึงนิดหน่อย
อ่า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  เลอ
แล้วเวลาบทที่เขาเล่นเป็นธรรมชาติเขาเป็นธรรมชาติมากอย่างเช่นตอนที่นอนหนุนหัวเงี้ยผู้ชายบางคนจะห่วงหลอกกลัวว่าเอียงมุมนี้องศานี้แล้วไม่หล่ออะไรเงี้ย
อ่า ครับอืม
เราก็กลัวเราก็นึกนะเพื่อนผู้ชายบางคนอาจจะถือเรื่องหัวเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
เอาหมอนมา
อ่ะ
หมอนหนุนน่ะแล้ววางเงี้ยนางดึงหมอนทิ้งแล้วนางก็หนุนบนตักเราเงี้ย
ครับ อ่า
ดูความเป็นผู้ชายมากอะหนุนตักผู้หญิงเป็นธรรมชาติแบบ
สบายสบาย
ท่าของนางแบบธรรมชาติเหมือนเราเป็นผัวเป็นเมียกันมา16
ครับ
ปีเหมือนในเรื่อง
ครับพี่
แล้วเวลาที่บทที่เราร้องไห้อะไรเงี้ย
ครับ
หน้าเขาอะ
อืม
กล้องอะ น้ำตาลื้นเหมือนจะร้องไห้ตามเราเวลาที่เราร้องไห้เราเสียใจหรือเราแบบ
เหรอ อินกับเราฮะ
เราตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่อะเวลาเขากอดทุกครั้งมันเหมือนแบบ
ครับ
มันเป็นผู้ชายที่แบบว่าเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงทั้งโลกนี้ก็ว่าได้ทุกครั้งที่ก้องกอดอ่ะมันมั่นคงปลอดภัยจริงๆเหมือนกับผู้ชายคนนี้ปกป้องเราได้ตลอดเวลา
อบอุ่นเนี่ย ครับ
ปกป้องเราตลอดชีวิตไม่ใช่แค่ตลอดว่ามันน่าจะได้ประกันชีวิตอีกตัวนะ
อย่างนั้นเลย เหรอเป็นพรีเซนเตอร์เพิ่มนะ
มันให้ความรู้สึกอบอุ่นมั่นใจขนาดนั้นเลยทุกครั้งที่เขากอดไง
ฮะ ครับ
แหมพี่คิมคะ แบบนี้ไม่น่าจะเรียกว่าเมาดูแล้วออกแนวสรรเสริญพี่ก้องมากกว่านะคะเนี่ย มาต่อกันที่หนุ่มว่านธนกฤษที่ขอแอบเมาส์สาวโฟสกลรัตน์ที่ต้องมารับบทเป็นแฟนกัน หนุ่มว่านจะเมาส์สาวโฟว่าอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
พี่ว่านเผาหน่อยเผาพี่โปสกลรัตน์หน่อยเป็นไงมั่งเล่นคู่กัน
อุ้ยไม่กล้าไปเผาเขาหรอกเขาดุเขา
ดุมากเลยบ้าป่ะ
คุณโฟเนี่ยนะคุณโฟสกลรัตน์นี่เขาคือเขาเป็นคนดุ
ครับ
แววตาเขาก็ดุ
ฮะ
คือไม่เคยทำงานด้วยเลย
ครับ
เราก็ได้แต่เสพผลงานที่เขาออกอัลบั้มออกอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนนะ
อมดูชอบดู
สมัยก่อน ผมก็ชอบดูมาก
แล้วพอมาเล่นด้วยกันเนี่ย ได้พบว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยเข้าซีนด้วยกันเยอะ
ครับ
แล้วทำให้คนพบว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่งกาจ
อ่า
ซีนยากซีนง่ายซีนจริงจังเขาก็ใช้เวลาปรับอารมณ์ด้วยความรวดเร็ว
ครับ
ต่างกับนิกกี้โดยสิ้นเชิง
ผมมันเป็นยังไงครับพี่ว่าน
นิกกี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาคือโฟทำงานมาก่อนนิกกี้ประมาณ10 ปี
อ่าใช่
นะเวลาที่เป็นซีนยากๆเนี่ยนิกกี้อาจจะต้องใช้เวลาแต่โฟนี่คือปุ๊บปั๊บ5
ครับ
4 3โป๊ะปะโป๊ะเนี่ยมาได้
ได้เลยเหรอโอ้โหอารมณ์มา
อารมณ์มา
ฮะได้พี่แต่ถามหน่อยพี่ว่านวันนี้ในถ่ายเข้าฉากด้วยกันพี่ว่านพี่ตบผมทำไม
ไม่เคย
บอกคุณผู้ชมพี่ตบผมเลย
พี่จะไปตบ
อยู่ดีๆพี่ตบหัวผม
นี่น้องรัก
ไม่พี่ตบหัวผมพี่ว่าน
อ๋อคือนิกกี้พาพวกเราหลุด ถ้าไม่เชื่อตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอโฟมาอีกทีหนึ่งหรือว่าไปถามน้องไมค์ก็ได้
ฮะ
น้องไมค์เนี่ยเป็นน้องที่น่ารักไม่เคยที่จะมาเคลือบแคลงอะไรกับพวกพี่ๆเลย
พี่ไม่รู้จักนิสัย
ทำไมอ่ะ
โอ้เลว
เรียกว่า
ไม้เวลาพรเนี่ยเลว
ที่เขาชอบเตะหมาพิการใช่ไหม
นี่แหละไม้เวลาพรนะ
เอาเหรอ
คนนี้นี่แหละต่อหน้า
แล้วที่เขาชอบลูดกระป๋องตังคนตาบอด
นี่ไม้เวลาพร
เนี่ยเก่งกับผู้หญิงก็พี่นิกกี้เนี่ยจริงๆ
ทำไมอ่ะพี่ว่านเขาด่ามันด่าพี่ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม แล้วติดอ่างทำไมอ่ะ
นั่งเลยนั่งเลยนี่พี่ว่าน
คือไม่นะอ่ะมาคลี่คลายเลยว่าเมื่อเช้าสิเมื่อเช้านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมนิกกี้ต้องพาพวกเราเนี่ยเสียเวลาขนาดนั้น
คือ พี่นิกกี้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบแบบว่าจะยิ้มคือพี่นิกกี้พอเรายิ้มเนี่ยพอเรายิ้มปุ๊บพี่นิกกี้เขาจะหัวเราะทันทีแล้วแบบดูตาเขาดิมองกล้อง
ฮะ ไม่คือผมมันเป็นคนอารมณ์ดีแล้วบทผมก็อารมณ์ดีเวลาเข้าฉากกับผมก็อารมณ์ดีไงพอผมอารมณ์ดีพี่ว่านอยู่ดีๆเก่งจมูกบานเลย เก่ง จมูกตัวได้แค่นี้เก่งจมูกบานถึงนี่เลย
ไม่คือตัวละครพี่นิกกี้อ่ะเป็นคนกลางแล้วพูดภาษาใต้ทำไม
ด้วยความเคารพครับคุณผู้ชมครับในซีนที่เรากำลังทะเลาะกับแฟนกำลังห่างกับเขาสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ดีก็มีน้องชายที่ทำงานด้วยกันเนี่ย พูดกับน้องที่ทำงานอีกคนหนึ่งที่ น่ารักน่ารักหนึ่งเนี่ยว่าเฮ้าเฮ้าทะเลาะกันเถอะ อ้าวคือ
คือมันหลุด
เนี่ยตากล้องสองนี่ยังเจิกเลยกล้องนี่แบบ เงี้ยแล้วมันจะไม่ขำได้ไง
ใช่แต่อันเนี้ยรอบแรกเป็นพี่ว่าน
ฮะ ไม่ขับไม่ว่าแล้วก็ตบผมไง
ตบบอกว่าเฮ้ยพูดกลางดิ
ไหนบอกว่าจะเมาส์สาวโฟทำไมหนุ่มนิกกี้โดนเมาส์ซะเองล่ะคะเนี่ย และมากันที่อีกหนึ่งนักแสดงที่มาสร้างสีสันในซีรีส์เรื่องนี้ นั่นก็คือก๊อฟเบญจพลที่รับบทเป็นหมอเทพ หมอและเพื่อนสนิทของซัน มาดูกันว่าการสัมภาษณ์จะวุ่นวายแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้ครับผมอยู่กับ หัวโจกของแก๊งพ่อบ้านใจกล้าครับพี่ก๊อฟเบญจพลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> คุยกับน้องก่อน คุยกับน้องก่อนฮะ
อะไร นิกกี้อะไรเนี่ย
พี่เนี่ยคนอื่นเขามา7 โมงเช้าอ่ะพี่ทำไมพี่มาบ่ายโมงอ่ะ
ฮะ คุณตื่นเต้นไม่เคยเล่นละครมา7 โมง
ฮะ
คนนัดบ่ายโมงมาทำไมคุณบ้าหรือเปล่า
เอาเหรอถึงว่า มานั่งรอ
ไอ้บ้า
ตั้งนาน
มีอะไร
ไม่มีอะไรมาทักทายเฉยแค่เดียวพี่
สวัสดี
<laughs> มี
อะไรอะ
พี่ก๊อฟพี่จะยืนหรือพี่จะนั่งพูดให้เลือก
อะไร ได้นะพี่นะ
สบาย
นิกกี้ว่ามา
ได้
อะไรมีอะไร
พี่ก๊อฟ บอกหน่อยว่าเล่นเป็นใครแล้วก็ character เป็นยังไงครับพี่
ในเรื่อง ตูด สบาย
โอเค
อย่างนี้เวิร์กพอยต์เขาชอบ
เริ่มเวิร์กพอยต์ชอบแต่อะไรที่เล่นไปเรื่อยอ่ะ
ใช่พี่ตาพี่จิกตอนนี้หัวเราะอย่างนี้เลย ใช่ไหมตอนเนี้ยเดี๋ยวนัดประชุมกันแล้วเฮ้ยรายการนี้เราเลิกไหม
เลิก ไม่เป็นไรเลิกก็เรื่องของเขาผมไปทำทีเดียวเท่านั้นแหละ จะเลิกก็เรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับผม
นี่คือนิกกี้
เลิกเรื่องของเขาผมได้ตังค์แล้วเมื่อกี้ ผมได้ตังค์แล้ว
เอ๊ะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรวะ
ผมก็ลืมแล้วเล่น character เป็นยังไงพี่ character
พี่เล่นเป็นหมอ
ชื่อเป็นใคร ฮะ
เป็นหมอชื่อหมอเทพนะครับเหมือนเป็นหัวโจกของกลุ่ม
ครับผม ฮะ
ก็ชวนแบบว่าอย่างพระเอกเนี่ยพี่ก้องสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นคนรักเมียมาก
ครับ ครับผม
เราสามคนนี่แหละไม่ใช่พี่คนเดียว
แต่พี่เป็นหัวหน้าแก๊งไง
นั่นแหละก็ชวนกันนะครับมีผมมีนิกกี้มีน้องว่านพยายามชวนให้เขาแบบว่าเริ่มแตกแถว
ครับ
เริ่มเป็นผู้ชายแบบเต็มตัว
ครับ
ผู้ชายเต็มตัวคือต้องนอกใจเมีย ซึ่งเป็นการแสดงผมเนี่ยเป็นคนเคารพเมียมาก
นี่แหละ
เมียผมชื่อปุ้ย ตามพี่ไว้รับรองเจริญ
ได้เลยเดี๋ยวผมตามพี่อยู่แล้วพี่ก๊อฟอาจารย์ก๊อฟครับต่อ
ครับผม
ครับอาจารย์ครับ
เราก็เล่นไปตามบทบาท
ฮะ
แค่นี้เอง
ครับ
มันก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายที่ชอบแบบว่า ก็ลอกก็ติดผู้หญิงอะไรอย่างนี้ในเรื่อง
เล่นยากไหมพี่บทอย่างนี้
อุ้ยฝืนนะ
นะ
เนอะนิกกี้เป็นใช่ไหม
ลำบากไหมทัน โอ้ลำบากมากผมลำบาก
คือเวลาเราเข้าฉากกัน4คนเนี่ยนะฮะเรา4คนจะนั่งสมาธิก่อนทั้งหมดเลยนะพี่คิมพี่ก้องตัวนิกกี้เองว่าน
ฮะ ครับ
น้องโฟ
ฮะ
รวมทั้งพี่เองเอ้ารวมทำไมวะ
ครับ รวมด้วยเพราะเป็นหนึ่งในนักแสดงไง
โอเคไม่จะบอกว่า5คนนี้ที่บอกนะคุณผู้ชมผมยังไม่เคยทำงานด้วยในแง่ของการเล่นละครเลย
ฮะ
นี่คือครั้งแรกและสนุกมากไม่อยากให้พลาดถ้าคุณพลาดผมพูดเลย
ครับ ครับ
ไปดูรีรันเอา
ใช่ย้อนหลังได้ครับพี่
YouTube
ฮะ
ครั้งแรกของคุณที่ได้ร่วมกับดิฉัน
ครับผม
คิดว่าเป็นน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
ไอ้นิก
ช่องเขาเนี่ยเป็นช่องที่ดีงามนะ ขนาดเนี่ยถ่ายเนี่ยเห็นสายยกทรงยังไม่ได้เลยจับมือผัวแล้วก็ชวนกันวิปัสสนา สวดมนต์กัน
สาบานมีฉากอย่างนี้จริงๆ
ครับ
ฮะ
เอาเร็วผู้จัดบอกเร็วๆผู้จัดบอกเร็วๆผู้จัดบอกเร็วๆเร็วๆ
อะไร อ๋อเร็วๆเหรอเขามาตามเข้าฉากแล้ว
เร็วๆเร็ว เอาตามเข้าฉากแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยถ้าหากว่าคุณไม่ได้ดูนะฮะ
ครับ
เอ้าทำไมไม่ดูวะ
<laughs> ก็บางทีติดธุระไงติดธุระต้องดู
ดู ดูสนุกแน่นอน
ครับผม
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ขอบคุณครับพี่ก๊อฟครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> ผมจะพาไปนะครับทุกซอกนะครับในกองพ่อบ้านใจกล้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เล่นรับบทฉากอะไรครับ
เป็นนางแบบค่ะเดินแบบ
แล้วครับยินดีที่ได้รู้จักครับ นะครับนี่ อะไรฮะผมเป็นนักแสดงที่ดีครับต้องทำความรู้จักกับนักแสดงทุกคนครับชื่ออะไรครับ
กี้ค่ะ
กี้วันนี้มารับบทในฉากอะไรครับกี้ครับ
เป็นนางแบบค่ะ
อ๋อนางแบบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในฉากอะไรครับกี้ครับ <laughs> สวัสดีครับอ๋อวันนี้ไปทำเมื่อกี้โอ้ยเจอผู้หญิงก็ตื่นเต้นเลย เห็นไหมครับ นี่แหละครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ของพ่อบ้านใจกล้านะครับ รับรองว่านี่คือซีรีส์สมบัติของชาตินะครับ ที่ทุกคนพลาดไม่ได้นะครับ เริ่มวันแรกนะครับ 22 เมษายนนะครับ วันเสาร์ 10:15 ทางช่อง Workpoint ช่อง 23 นะครับ ยังไงวันนี้ผมนิกกี้หรือว่าต้าจากพ่อบ้านใจกล้านะครับ ลาไปพร้อมกับน้องๆนางแบบนะครับ <laughs> นะครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ